หลังจากที่ประธานฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์นะครับ ทอดผ้าและพิจารณาผ้าและวางดอกไม้จันทน์ในคราวเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์ หลังจากที่พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สุภาพ กองเงินเป็นครั้งสุดท้าย เรียนเชิญครับ ครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ล้วนแต่เป็นแขกผู้มีเกียรติของเจ้าภาพทั้งสิ้น